สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจัดตรงนั้นมา
วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่หนองแหน อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้มาขุด2 ไร่ครึ่งค่ะ เกรดรวมๆนะคะ พอดีเจ้าของเผือกซื้อเอ็มกาแฟมาเลี้ยงนะคะ
ใช่
มีอะไรมั่ง
นี่ไง เอ็มกาแฟ
ไหนกาแฟมา
เนี่ย
ไหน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 
อาปนอายิบเอา
อุ้ย
ยิบเอากาแฟ
เฮ้ยขวดขาวๆนี้อะไรวะเนี้ย
กาแฟไปตั้นนมมันมี
นี่อะไรวะเนี้ย
จะกล้วย
มันมีแต่แบบนี้นะ
เออเอาเฉาก๊วยดีกว่าเว้ย นี่
เอาแจกไปแจก
มายกมา
ยกไปแจกอันนี้
เจ้าของเผือกซื้อน้ำมาเลี้ยงนะคะ
2 4
แจกไปนู้นไปแจกตัวใครมั่งกี่คนทางนู้น
อันนี้ได้แล้วจ้ะ
อันนับที่นับทางนู้นดิ1 2 3 4 5 6ไปตั้งแต่6ขวด
คนละ1 ขวด
นับครบยัง6ไป
แต่อามาได้ไปแล้ว
อันนู้นต้องคนนู้นไปให้กันด้วยในได้ไปให้เมียกันยัง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงกว่านะคะ
เอาอะไร
อยู่นั่นแหละ
คนนู้นล่ะ
โดบเข้าไป
อันนี้ชื่ออะไร
โดบเข้าไป
น่าจะเป็นพุทธอยู่นะอันนี้จะเดินไปให้ตะพุทธใครอีก
อยู่ที่ผมเนี้ย
แต่คนนู้นนะ
เขากินคาราบาวนะคะ ต้องจ่ายค่าโฆษณามาแล้วค่ะคาราบาว
เอาไปให้เขา
บอล ไอ้ท็อป
ไม่ได้ตอบให้นะพุทธ อานะพุทธ ได้เดี๋ยวได้เลย
แล้วใครยังไม่ได้ล่ะ
นี่มันเอามานี้
วิ่งมาเอาเอ็มข้าวเปล่าสิมาแล้วเหมือน เดี๋ยวนะ
โยนไปทำไมเตะ
โอ้ย
ขอโทษ
เตะดับก็ไม่เตะหรอก
ตาอะไรวะตะเกียบเอาไปยัง
ได้แล้วได้แล้ว
อาจจะกิน นมนี่ได้ไอ้นั้น
ตะเกียบกินแล้ว
มันจะป่วยข้างใน
เจ้าลองยิ้มให้ผมดิเอาผมกินยังครับ
เอาไปเอาอะไรไปแค่นั้นอันนู้นก้อนเดียวตรงนี้แล้ว
ยังอ่ะ
เขาไม่หลงไม่ได้ อันนี้มันต้องยาวอะไร
วันนี้เผือกเกรดรวมๆนะคะ
แค่นี้แหละ แค่เดียวเนี้ย ก็จะเก้นกระเบียงไปตรงนู้น
ไม่เป็นไรท่านเฉย
ไกด์จะไปแค่ตรงนู้นไหมจ๊ะ
ใครจะชื่อยืมรถซาเล้งเขาเข็นเผือกหน่อย
แค่เที่ยวเดียวแหละประมาณเที่ยวเดียว
ใช่
เดี๋ยวตรงนี้ห้าม เขาบอกห้ามเดียวเขาห้ามเอง ลุงพุทธบอกห้ามเดียวเดี๋ยวเขาห้ามเอา
อันนี้คือ
เอาใครจะเอาก็เอาไปเอาลุงพุทธก็ห้องเขาห้ามเดียวเขาห้ามเอาเขาบอก
ไต้หวันนี่ขนมไต้หวัน
วันนี้หนูจะไปซักผ้าให้มันหมดบ้านเลย
เออพี่ก็จะไป
พรุ่งนี้วันศุกร์ได้พักแล้ว
พรุ่งนี้หนูจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องหนูก็ต้องตื่นเช้า
โอ้ มีตุ๊ซี่หวานวะ
หวาน
เมื่อเช้าได้ขับพี่ไปซื้อโค้กเลยเมื่อเช้าเนี่ย
เป๊ปซี่
เมื่อเช้าโคตรซ่า
โอ้โห
เอ้ยใครจะไปร้านค้าว่าปากทางเนี่ย ฮะซื้อโค้กใส่น้ำแข็งให้หน่อย
เดี๋ยว ผมหาเผือกเสร็จก่อน ผมหาเผือกเสร็จก่อนนะ ผมอีกเที่ยวเดียวก็หมดแล้ว
ให้คนไปซื้อให้เถ้าแก่ได้แต่ว่าหนูไม่ไปหรอกมีแล้ว
กับข้าวไอ้ร้านค้าปากทางมันอร่อยไหมหรือไม่อร่อย
อร่อยกับข้าวร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
เนี่ยปากทางเนี่ย
ร้านตรงเลยร้านค้าไปหน่อยนึงคนนั้นอร่อย
อร่อยนะ แต่ว่าช้า
เคยซื้อกินอ่ะ
ใช่เหรอ
โอ้โหผมมาตัดอ้อยอยู่แถวนี้
พี่พล
เหรอ
แต่ก่อนนะผมอยู่กับไร่ตั้งสกุลเนี่ย
โอ้
โอ้ยบอกปานมึงได้มาคักมาแน่เนาะมาอาทิตย์เดียวห้วย
เออ
เจะพึ่ง
นี่รู้จักเปล่า
ไอ้เผือกสองถุงนั้นใครเอาอะ
เจ้าของเขาด้วยไง
เหรอ
เจ้าของเขายกวางแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ซาเล้งไปมึงไม่เอาเพือกไปเลยล่ะไอ้ขวด อ๋อเดี๋ยวมันใส่รถซาเล้งมา
ข้าวดีกว่าหิวข้าว
ก่อนเลยเดี๋ยวเขากลับมา
แต่อ้วกก็สองผัวเมียนะ กินก่อนเลยเดี๋ยวเขา
ทำไม อันนี้เขาเรียกว่าปากหวานใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ปากหวานปาก
โอ้
นี่ของสมเด็จคนเดียวใช่ไหม
พี่พลอันนี้ปากหวานอันนู้นปากดี
มือน่ะปากดี
ถ้าแกเขาว่าหนูด่าดิ
สมเด็จว่าได้ไง
ว่าของเตาแก้กูนะ
ว่าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ต้องพูด
สมเด็จ
จ้ะ
นี่ของสมเด็จคนเดียวใช่ไหม
จ้ะ
ใช่เขากักเพือก
ก็ขี้ดากอะไรนู่นนะเต็มอยู่นู่นนะ
ก็หน้าตัวเองอะกัก
29
29นี่หักเมื่อกี้หักยังหักเยอะ
หักแล้วหักแล้ว
หักไปเยอะๆเลย
ว่าแต่ว่ามึงดีนะ
พูดดีๆพอๆหน่อย เดี๋ยว FC เขาบอกทำไมสมเด็จพูดไม่เพราะ
ก็เด็กนิสัยไม่ดี
เออช่างเถอะ
มันพูดอย่างนี้เลยเขาถึงดังนะ
คนมันเป็น
ถ้าพูดดีๆไม่ดังหรอก
29 เดี๋ยว FC บอ
ใช่พี่ลี
ถ้าพูดอย่างนี้ล่ะ
กว่า ทำไมสมเด็จพูดไม่เพราะล่ะ
อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีไปอะไร
โดนเมียด่า
ไม่ได้กินเหล้า
ไม่ใช่เมียด่า
โหมาด่าได้ไงเมียตบไปที่
เขาตบตัวเองอะสิ
เออ
พูดมาของขึ้นเลยเนี่ย
โดนเมียตบมาสิ ไม่ใช่ตบเมียหรอกโดนเมียตบ
ไม่ได้ตบทำไม ลูกผู้ชายเขาไม่รังแกผู้หญิงรู้เปล่า
แต่สมเด็จดีว่าเดี๋ยวมีลูกสาวใช้หุงข้าวหุงปลาได้คนละ
โอ้มันหูกับใครแน่แล้ว
หุงได้หรือเปล่ามันจะทำให้กินเหรอ
มันก็ไม่แน่
เหมือนลูกเท่าแก่นั่นแหละ
เพื่อ
กลัวจะเหมือนลูกเท่าแก่นั่นแหละ
ว่าเพื่อจะได้สักคนหนึ่ง
30 ลูกเท่าแก่มันก็ไม่หุงให้กิน
เขาซื้อกินใช่ไหม
ว่าเพื่อจะได้สักคนหนึ่ง
ทำไมต้องไปว่าเขา
ก็ออกจากบ้านตี 4ก็ต้องไปซื้อกินสิ
ป้าพึ่ง
อืม
หนูลูกไม่ทำให้กินนะแต่ผัวทำให้
ตอนนี้ไม่อยู่บ้านแล้ว
ออกจากบ้าน
กิน
เออ
ตี 4ก็ต้องไปซื้อกินใครจะหุงออกจากบ้าน
ผัวดีเว้ย ลูกไม่ทำให้กินผัวทำให้กินนะเขาบอกเนี่ยมันได้ยินไหม
ผมรักลูกรักเมียผมทำให้หมดอ่ะ
เออ
ป้าพึ่งเวลากลับไปใช่ไหม
เออ อืม
ผัวหนูเขาก็จะทำกับข้าวเขาทำกับข้าว สร็จเขาก็จะหามาวางไว้แล้ว
เขา
เออเออ
ก็เรียกหนูมากิน
ภูมิใจผัวเขา
เออเออเออ
แล้วก็ตักข้าวมาให้หนูน้ำมาให้หนูพอหนูกินเสร็จขวดหนูก็ยกไปเก็บ
28
เออเออ
หนูกินเสร็จหนูก็เข้าไปนอนเล่นโทรศัพท์โหชีวิตโคตร
เออเออ เออเออเออ
ไปถึงบ้าน
สบายเลย
โคตรสบาย
นะปุ๊บผมพูดอย่างนี้เลย
โคตรสบายเลยบอก
จริงๆ
ทำกับข้าว
อืม
ไอ
ไม่ทำใช่ไหม
ลี
อ่า
ป้าพึ่งเสื้อผงเสื้อผ้า
เขาภูมิ
ทำเอง
เนี่ยลูกหนูซัก
ไอลีเขาภูมิใจผัวทำให้กิน
ลูกซัก
เออ
วันวันหนึ่งหนูแทบจะไม่ต้องทำอะไรหนูมีความสุขแค่นี้หนูก็พอแล้วถึงไม่รวยก็ช่างจริง
เออใช่ จ้างเออเออเรื่องจริง
ๆ
ไอลีมันวาสนาดีผัวทำให้กิน
ถึงมีเรามีความสุขแค่นี้พอแล้วถึง
เออ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ใช่สร้างภาพผม
เราไม่รวยไม่ได้มีเงินล้นเหลือก็ช่าง
เออ
ทำจริง
จริง
ซึ่งเงินเราจะนิดหน่อย
ผมซักยันกางเกง
ๆใช
ก็ช่าง่เออ
ในนะ
แค่นี้เราก็มีความสุขในแบบของเราแล้วป้าพึ่ง
31
เราไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งไม่ต้องไปตีกันไม่ต้องไปอะไรกัน
จริงๆ จริงๆใช่ ไม่เราไม่ต้องไปที่จะไปต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายแค่
เออ อืม อืมเที่ยวไปได้ป่ะมัน บอกพี่สาวป้ามาเอา
เผือกแปลงนี้น่าจะได้3 ตันกว่านะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันนุ่งมันว่าเบอร์ไอ้หม้อนี้เบอร์ไหนเดี๋ยวหนูว่า
ไอ้ต้นภาพนะ
เออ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 
คนมันไม่หัวโบโบ
เดี๋ยวเขาจุดยาก่อนแป๊บนึง
ป้นนะถุงไม่ได้ป้น
เดี๋ยวก็ เออเดี๋ยวก็ แต่ก็บอกไม่ได้ว่าจะว่า
บอกว่าไกล
บอกว่าให้ บอกควรได้ยินบอกควรตลอดตลอด
ดีเมื่อวันไอ้สมเด็จเป็นไงมั่งบอกกันสิ
เป็นไง
วันนี้เมียมา เมื่อวานเมียไม่มา
มามา
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
แม่ยึกยักเราแล้วมา
ไม่ได้ไม่ได้
น่ะ
มันบอกผิด
โทษพี่เขาบอกเราโทษพี่
บอกผิด
อ๋อบอกพี่
มันบอกผิด ไม่ได้
โอ้ไอ้นี่มันพูดได้ตามหลักเกณฑ์มันพูดได้มันไม่ใช่
มันขุดได้ไม่ใช่ทั้งหมด
ไอ้นี่มันพูดได้ของมัน ว่าไอ้ เก่งกว่านั้นแล้วไอ้ตามบอกว่า
แดดร้อนอีก โอ้ได้หลายนี่ ที่พูดก็ได้เยอะนี่ว่า38
มันลึกๆไม่มี
42
แต่สมเด็จเธอเป็นพยานนะเดี๋ยวเราน่าจะบอกเจ๊เนาะอันนี้มันมีแค่ตายกว่าให้เจ๊ทุกที่อื่นแต่ก็ร้องมา
ว่าคนพวกนี้ไม่เคยผิดตะเกีย
แม่ อ่ะเขาต้องแก้เขาต้องเลือกควายสุดยอด
ไปปล่อยเลย ขอพักไม่ได้พักเลยเยอะ
ได้ เขาเพิ่งก็ดิเพิ่งยิ้วไปเดี๋ยวเจ้าหลังเจ้าของไร ให้ไอ้นั้นเนี่ยไอ้ที่ไหนโจ โจโจโจ
ลูกเพื่อน เพื่อนลูกพัว
เท่าไหร่วะ
ลูกพัวเหรอ
ไอ้สองถุงเผือกใหญ่นี่เผือกใหญ่ตรงนั้นนะเหลือสองถุงเก็บ